วันนี้จะมาแนะนำวิธีการทำ สมุนไพรขับแก้ไอขับเสมหะบรรเทาอาการไอแห้งนะคะ ก็คือสิ่งที่เราจะใส่เนี่ยก็คือหอมกระเทียม ขิง มะนาว น้ำผึ้ง เกลือ วิธีการทำก็คือหั่นทุกอย่างเนี่ยให้ละเอียด หัวหอมก็จะลดอาการคัดจมูก อาการหวัดต้านการอักเสบ มะนาวก็จะมีวิตามินซีสูง ขับเสมหะแก้ไอ ขิงลดอาการอักเสบ ลดเชื้อแบคทีเรียในช่องปาก น้ำผึ้งบรรเทาอาการไอ เคลือบเยื่อบุคอ ลดอาการระคายเคืองในลำคอ ส่วนกระเทียมคือบำรุงภูมิคุ้มกันนะคะ หั่นทุกอย่างให้ละเอียด พอหั่นเสร็จแล้วเอามาใส่ในแก้ว หลังจากนั้นก็หั่นมะนาวเป็นชิ้นๆ บีบมะนาวใส่ เราจะใส่ประมาณมะนาว2ลูก หลังจากนั้นก็ใส่น้ำผึ้ง น้ำผึ้งเนี่ยใส่ตามที่เราชอบได้เลย ขั้นตอนสุดท้ายคือใส่เกลือลงไปเล็กน้อย จะทำให้ รสชาติกลมกล่อมมากค่ะ ลองดูนะคะ สูตรนี้คืออร่อยด้วย แล้วก็เวลาเราไอหรือคันคอเนี่ยหายค่ะ